สุ่มกล่องการ์ด Vanguard ภาค overdress ในกล่องหนึงเนี่ยมีทั้งหมด 20 ซองครับ เราจะมาสุ่มกัน 1 ซองวันนี้ มาดูกันว่าจะเกลือหรือจะดวงดี มา ระดับเทพเจ้าเกลือ เอาซองนี้เลย มาครับมาแกะกันเลยครับทุกคน มาฮะ นี่นะ5ในซองหนึ่งจะมี4ใบเรามาดูกัน ใบแรกครับ นี่ ก็เป็นการ์ดฟอยล์แล้วก็เป็นตัวของ deck สีเขียว ต่อไปครับ ใบที่2เป็นตัว deck ที่ผมใช้เลยเป็นการ์ดสีดำนะ ใบที่3แล้วใบที่4ครับ ใบที่4เป็นสีดำที่ผมใช้เหมือนกัน แล้วก็จะมีอีกใบหนึ่งเป็นสีแดง ซึ่ง ถามว่าวันนี้ดวงดีไหมถือว่าดวงดีครับ เพราะว่าเป็น deck ที่ผมใช้ ก็การพวกนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากไปสุ่มเนี่ย ก็สามารถไปสุ่มที่ร้านฮาหลุยโคมที่สะพานเหล็กได้เลยนะครับ ก็พรุ่งนี้ไว้มาแกะอีกซองหนึ่งครับ